ลูกเกด เมทินีน้ำตาท่วมแอนโทเนียโพซิ้วไม่พลาดสักจุด มงไม่ลงแต่ยกให้เป็นมิสยูนิเวิร์สในใจ ลูกเกด เมทินีน้ำตาท่วมเปิดใจหลังแอนโทเนียโพซิ้วคว้าตำแหน่งรองจากวานลั่นในใจของเกดน้องคือมิสยูนิเวิร์สโดยลูกเกด เมทินีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากเชียร์แอนโทเนียโพซิ้วสาวลูกครึ่งไทยเดนมาร์กวัย 27 ปีตัวแทนความหวังคว้ามงที่ 3 ที่ชาวไทยรอคอยนาน 35 ปีในการประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 72 ที่จัดขึ้นที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ตรงกับเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ตามเวลาประเทศไทย ว่า เกดพอใจค่ะ น้องทำดีที่สุดแล้วไม่ได้พลาดตรงไหนเลยน้อง perfect มากๆเลยถามว่าคาดหวังไหมเกดคิดว่าทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละ และมองว่าน้องคือในใจของเกดน้องคือมิสยูนิเวิร์สเกดไม่สนใจหรอกว่าใครจะว่าอะไรเกดรู้สึกว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว น้อง shining มากๆเลยค่ะ นี่คือน้ำตาหลากหลายอารมณ์มากเป็นน้ำตาที่ภูมิใจในตัวน้องมากๆร้องไห้เกดรู้ว่าน้องพยายามมากแค่ไหน และทำดีที่สุดและไม่พลาดแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ คิดยังไงที่คนมงใหญ่ใช่ล่าม อันนี้เกดไม่รู้นะแต่เกดมีความรู้สึกว่าเขาฉลาดในการตอบเขาพูดนิดหนึ่งแล้วก็ล่าม แล้วช่วงที่ล่ามพูดเขาก็มีเวลาคิดว่าจะพูดอะไรต่อเกดว่ามันก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะวางไว้ดีเหมือนกัน ก็นั่นแหละในการตอบเขาก็จี้และขยายความได้ก็โอเคเขาก็ตอบดีไทยก็ตอบดีก็วัดกันแล้วล่ะ สิ่งแรกที่อยากบอกแอนโทเนีย คงกอดก่อนร้องไห้กอดก่อนแล้วก็บอกน้องว่าภูมิใจในตัวน้องค่ะ